ค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันนางสาวสุรฟายูนุ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1ค่ะ นี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับอุปกรณ์การช่าง โดยมีทั้งหมด 3 ชนิดค่ะ นะคะ จะมีเป็นค้อน ตลับเมตร และปั่นเอ็นชอล์กค่ะ โดยแต่ละอย่างจะมีหน้าที่การใช้งาน และการเก็บรักษาที่แตกต่างกันไปค่ะ ไปรอชมกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนูด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ค้อน หน้าที่การใช้งานคือใช้ตอกตะปู ทุบวัสดุหรือถอนตะปู ถ้าเป็นค้อนเป็นปากงัด วิธีการใช้งานจับด้านค้อนให้มั่นคง เล็งปลายค้อนให้ตรงกับตะปูหรือจุดที่จะต้องทุบ เหวี่ยงค้อนด้วยแรงพอดีไม่แรงเกินไปจนควบคุมไม่ได้ ใช้ปากค้อนสอดเข้าใต้หัวตะปู ขยับค้อนเบาๆ เพื่อให้ปากค้อนสอดลึกขึ้น เมื่อปากค้อนแนบกับตะปูดีแล้ว ให้กดด้ามค้อนลงช้าๆ การเก็บรักษา เก็บในที่แห้งไม่อับชื้น เพื่อป้องกันสนิม ไม่วางในที่สูงที่อาจตกใส่ผู้อื่น และเช็ดทำความสะอาดตรงที่ทำให้เกิดสนิม ตลับเมตร หน้าที่การใช้งานใช้วัดระยะทาง หรือความยาวของวัสดุต่างๆที่ต้องการ วิธีการใช้งาน ดึงสายวัดออกจากตลับให้ถึงระยะที่ต้องการ และวัดสายวัดตรงๆเพื่อความแม่นยำ อ่านค่าที่ตำแหน่งปลายสายและปล่อยสายกลับเข้าเบาๆ หลีกเลี่ยงการปล่อยสายให้ดีดกลับเร็วเกินไป เก็บในที่แห้งไม่ชื้นเพื่อป้องกันสนิม ปั่นเอ็นชอล์ก หน้าที่การใช้งานใช้ตีเส้นตรงบนพื้นหรือผนังสำหรับการก่อสร้างหรือประกอบงาน วิธีการใช้งานใช้ผงชอล์กลงในกล่องแล้วดึงเส้นเอ็นออกตามความยาวที่ต้องการ ดึงเอ็นให้ตึงแล้วดีดเบาๆ การเก็บรักษา ม้วนเก็บเส้นเอ็นหลังใช้งาน ปิดฝาเก็บผงชอล์กให้แน่นไม่ให้ชื้น ควรเก็บในที่แห้งเพื่อป้องกันผงชอล์กจับตัวเป็นก้อน ท้ายที่สุดนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชม หากเนื้อหานี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ